ช่วงที่เมย์ทำนะคะก็จะมีช่วงขาในแล้วก็ช่วงด้านข้างของท้องเมย์บอกเลยว่ามันยุบขาแบบเล็กลงไปเลยค่ะ
ได้มาดูดไขมันที่ Luxury Clinic ค่ะแล้วรู้สึกว่าผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจกว่าที่เราคิดกล้าใส่เอวลอยกล้าโชว์สะดือกล้าโชว์พุงมากยิ่งขึ้นหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแขนนะคะก็กล้าที่จะใส่แขนกุดรวมถึงนะคะกับกรอบหน้าแล้วก็เหนียงของผึ้งด้วยนะคะก็มีความกรอบหน้าชัดมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมขาที่นี่เขากระซิบกระซาบมาว่าขึ้นชื่อลือชาเรื่องการดูดไขมัน ดูดไขมันหน้าท้อง ดูดไขมันต้นขา ดูดไขมันที่หน้านะคะ
สวย มั่นใจที่นี่ Luxury Clinic ค่ะ